โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม NONKUNGFF นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นสกาในแพทปัจจุบันนะครับ ก็สกาในแพทปัจจุบันนี้ก็จะแบบ reload ช้านิดนึงครับ อันนี้ผมยิงก่อนนะครับ ก็จะ reload ช้านิดนึงนะครับก็มันช้าลงนิดนึงแหละเดี๋ยวผมก็จะมาสอนว่าแบบเอ้ยเล่นยังไงให้แบบ มัน reload เร็วมันทำยังไงถึงจะยิงดีขึ้นก็แนะนำให้ใส่ magazine ของ AR สัก6 4แล้วก็ปรับเก็บเสียงนะครับเพราะว่ามันดังมากครับไอ้ปืนเวเนี่ย ก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นก็พยายามยิงให้ติดหัวนะครับ ก็พยายามยิงแบบติดหัว คือโดนตัวปืนเวนไอ้ปืนนี้มันเบามากนะทุกคน อย่างคนนี้นะครับผมเขาพยายามยิงให้งัดให้ติดหัวนะครับ บอกเลยครับถ้าไม่ใช้ไอ้ magazine ของ AR ช่วยนี่คือแบบ ตอนยิงคือแบบ ก็แบบยิงช้านิดนึง ตอนนี้ผมก็เล่นแบบไม่ได้ นี่ครับคนนี้เขาพยายามกระโดดจ้ำหัวอย่างเดียวนะครับเขายิงเขากระโดดอย่างเดียวเลยอะ คือถ้าติดหัว damage มันจะแรงกว่า เนี่ยครับทุกคน โอ้ยเมื่อกี้ผม กดผิดทุกคนผมจะเอาซองของช้านะ ทีนี้ออก โอ้ย AW ก็แบบมันก็คือคุณต้องพยายามทำให้มันติดหัวใครทำอะไร คุณต้องพยายามลากหัวนะทุกคน ให้แบบ คนมันตายไวขึ้นอ่ะ ก็วันนี้จะมาเน้นสอนสการแต่ไม่ได้ อุ๊ย วันนี้เรามาสอนสกามาสอนเรื่องซองควงเนี่ย ยังจะจำหัว แต่ก็เล่นยากอยู่นะทุกคน เล่นยากพอตัวเลยละไอ้ปืน UMP เนี่ยไอ้สกาย ให้การหนุ่มๆ ให้การหนุ่มๆแล้วก็ขออภัยด้วยครับโทรศัพท์กากครับ นะครับก็ เริ่ม อันนี้คือผมก็แบบมาเล่น ว่าทำไมวันนี้มันมีแต่ซองคน อันนี้คือต้องพยายามยิง โอ้ย คือมัน ก็แบบ เราสอนทีนี้ก็ขอจบทีนี้ผมก็มาสอน เล่นสกาในปัจจุบันนะครับว่ายิงยังไงถึงจะแบบ ยิงยังไงถึงจะแบบ เล่นได้ไวๆนะครับ ก็สำหรับจบนี้ผมก็จะไปดู แค่นั้นไม่ขึ้น ก็เดี๋ยวหาไฮไลท์ให้ดูสักหัวแล้วกัน คือผมไก่หาไฮไลท์ให้ดูอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมอัดต่อดีกว่า ทำไมไม่ยิงหัวผมวะ ก็แบบทีนี้ขอจบแต่เพียงนี้ผมก็ไปบายผมสวัสดีครับ บายทุกคน เก่งจะยิงเดี๋ยวมึงตั้งไอ้วอลสองจัมป์เลยเหรอ